On the hill. Over the castle on the hill.
โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้จะมาขาย ไอ ดี เอส บี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เลเวล เจ็ดสิบเก้า อันดับลานประลอง สี่ร้อยห้าสิบหก อันดับพลัง หนึ่งล้านห้าแสน นะครับ อันดับพลังนะครับ เจ็ดร้อยสามสิบสาม ผ่านด่าน เจ็ดร้อยห้า ตัวละครสุดเก่ง เจ็ดร้อยหกสิบแปด กิลอันดับ สิบสาม ครับ ตัวละครระดับ เอ เอส อาร์ นะครับ โซนิก ราชาทะเลลึก พูริพูริซันเนอร์ ราชาใต้ดิน แทงท็อปมาสเตอร์ จักรพรรดิเด็ก วัคซีนแมน โอเค ของในกระเป๋าก็ไม่ได้ดองอะไรนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผม ไปดูของบอลทองกันก่อนครับ บอลทองไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสามดาว อุปกรณ์ก็เน้นความเร็วนะครับผม ราชาทะเลลึกก็เป็น เอช พี นะครับ มีโจมตีมาบ้าง ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสามดาวครับ เด็กไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสองดาว อุปกรณ์ก็เน้นความเร็วนะครับผม หน้ากากหวานก็เน้นโจมตีนะครับ เอาไปตีบอส จี้สามดาวนะครับ หน้ากากหวาน ตาเฉพาะสองดาว ฟูบุกิ ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสองดาว พุริพุริซันเนอร์ ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสองดาว ของก็ประมาณนี้ครับผม ฟูบุกิก็ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวไปดวลกับเพื่อนในกิลดูนะครับผม โอเค ขอไปดูการเติมเงินก่อนนะครับ อืม เติมไปนิดหน่อยครับผม ประมาณนี้ไปที่เจ็ดแบงค์นะครับ โอเค ขอดวลกับเพื่อนนะครับ ไม่เข้ากิลแล้วครับผม นี้พลังหนึ่งล้านเก้าหมื่นนะครับ เด็กเขาเปิดมาก่อนครับ สตันได้นะครับ ถ้าซึมุกิอันติมาก็ กลางๆครับ ไม่ค่อยแรงนะครับผม ครึ่งหลอดแล้วครับทีมเรา โอเค เด็กไปครับ มาท้องอันติไป แรงมากเลยครับผม ฟูบุกิอันติไปต่อ แทงท็อปเขาอันติมาครับ เจอพุริพุริต่อยตายไปแล้วครับผม ด้วงอันติมาครับ เด้งเลือดนะครับ เด็กจะสตันได้ไหม สตันไม่ได้ครับ ไม่ติดสถานะด้วย โอเค จบไปแล้วครับ ก็ขอดวลอีกกับคนหนึ่งนะครับ อันนี้พลังเยอะกว่า เด็กเราได้เปิดก่อนนะครับ สตันเกลิวเข้าไปได้ครับผม อะตอมิกปาดมาครับ เราติดบทขยี้ห้าตัวเลยนะครับ พุลิพุลีน่าจะหลับครับผม วันทองอาติไป หน้ากากหวานกับเกลิวเขาดับไปแล้วครับ อะตอมิกเขาดับไปแล้วครับผม โอเค ทีมเข้าเหลือสองตัวนะครับ เด็กอันติไปครับ โอเค จบไปแล้วครับ ไอ ดี นี้นะครับ ขายที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ พลังหนึ่งล้านห้าแสนก็ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ใครสนใจติดต่อลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ